หวัดดีจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ FC เก่า FC ใหม่ เบิ่งแม่พรเฮ็ดกุ้งจ่อมเด้อจ้า นี่คือกุ้งเฮาล้างสะเด็ดน้ำแล้วจ้า วันนี้เฮาซื้อกุ้งมาแถวบ้านเฮา เฮาน่ะมันแพงจ้า จะได้เฮ็ดเทื่อละน้อยพอได้กิน นี่ประมาณกุ้งเนี่ยนี่ 100 บาท กุ้งฝอยกุ้งนาจ้า บ้านเฮาน่ะขีดละ 50 บาทจ้ะ นี่ประมาณ 2 ขีดเด้อจ้ะ วันนี้แม่พรก็สิหมักน้ำปลาซะก่อนค่ะ นี่น้ำปลาอันนี้แหละจ้ะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้า กุ้งน่ะก็มีแค่นี้ ก็คั่นก่อนเด้อจ้ะ หมักน้ำปลาค่ะ เฮ็ดกุ้งจ่อมบ่ได้ยากดอกจ้า เฮ็ดง่ายๆ ใส่ข้าวเหนียว และใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลา เฮาจั่งมาทุบกระเทียมใส่ แล้วก็ปรุงเครื่อง ใส่บักเขือเหลือง คั่นนี่แหละจ้ะ ซีมเบิ่งว่ามันนัวบ่ หรือมันเค็มบ่ เฮาใส่พอประมาณเด้อจ้า เมื่อก่อนน่ะจ้า แม่พรน่ะขายกุ้งเต้นกุ้งทอดจ้ะ ทอดให้มันเป็นวงกลมเป็นแพจ้ะ บัดนี้ที่เหลือกลับบ้าน โล 2 โล แม่พรก็หมักน้ำปลาให้กุ้งจ่อมจ้า ก็ไปขายได้คือกัน ลูกค้าติดจ้ะ บัดนี้สูตรนี่มาจากพุ้นเด้อจ้ะ มาจากบุรีรัมย์จ้ะ มาจากบุรีรัมย์ เพิ่นบอกสูตรมา แม่พรก็เลยมาเฮ็ดเบิ่ง บัดนี้คั่นแล้วแหละเด้อจ้า แม่พรเป็นคนนครพนมเด้อค่ะ แต่สูตรกุ้งจ่อมนี่มาจากบุรีรัมย์จ้ะ เพื่อนบ้าน เพื่อนกันอยู่บ้านอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นก็เลยหัดให้ บอกว่ากุ้งแช่น้ำปลาแล้วเป็นกุ้งจ่อมแซ่บ ก็เลยได้สูตรเพิ่นมาเด้อค่ะ เฮ็ดอยู่กรุงเทพฯพุ้นละ 8 ปี 9 ปีจ้ะ เฮ็ดกุ้งจ่อมแน่ กุ้งทอดแน่ ยำกุ้งเต้นจ้ะ เน้นให้มันเข้าน้ำปลาเด้อจ้ะ ใส่ข้าวคั่วอีกจักหน่อยก่อน มันยังบ่หอมคัก ข้าวคั่วเฮาก็คั่วเองเด้อจ้า มันจั่งหอม ใส่จ้ะ ในนี้มีสามอย่างเด้อจ้า หนึ่งข้าวเหนียว หนึ่ง แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ข้าวคั่วเด้อค่ะ หมักไว้แค่นี้แหละค่ะ บัดนี้หมักแล้วแล้วสิใส่ถุงเด้อค่ะ ถุงนี่เฮาเฮ็ดน้อยก็ใส่ถุงน้อยจ้ะ แต่หากซ้อนถุงเด้อค่ะ ตอนสิเฮ็ดสิทำหมักกุ้งจ่อมน่ะ อย่าให้ใกล้กับคนที่สูบหว่านสูบยาก็อย่าให้มาใกล้เด้อค่ะ ย่านมันขูใส่ มันสิเบื่อสิเมา อันนี้เฮาก็เฮ็ดแล้วแล้ว เฮาก็ใส่ถุงนี่แหละค่ะ หมักเด้อค่ะ หมักจ้า อันนี้เฮาใส่ถุงเด้อค่ะ แม่พรเฮ็ดเทื่อละ 4 โล 5 โล พุ้นกุ้งจ่อมน่ะ ในอดีตน่ะ เพราะว่าขายกุ้งเต้นกุ้งจ่อมค่ะ กุ้งทอด ลูกค้าก็ติดจ้ะ บัดนี้แม่พรมาอยู่นครพนม มาอยู่ต่างจังหวัดแล้ว แล้วบ่ได้ขายเดี๋ยวนี้นะ เฮ็ดพอแต่ได้กิน กุ้งก็มันแพงค่ะ กุ้งเฮาแตะบ่ได้เลย แพงหลาย ฉันลงไปกรุงเทพฯ จั่งเฮ็ดขึ้นมาปันหมู่กิน อันนี้เฮาเฮ็ดพอได้กินนี่แหละ ไปเมือวัดเมือวาเฮานี่ล่ะ นี่เด้อค่ะ เฮาก็เฮ็ดในนี่ล่ะ อันนี้ล่ะ ไล่ลมมันออกเด้อค่ะ เบิ่งแหน่ 100 บาทน่ะ ได้ขนาดนี้แหละจ้ะ แพงกุ้งบ้านเฮานะ อันนี้เฮาไล่ลมออกเด้อค่ะ เฮาก็เน้นลงจักหน่อย เน้นแฮงมันก็สิหนวดกุ้งปัก เน้นลงไล่ลมออกเด้อจ้ะ ไล่ลมออกเบิดแล้วเฮาก็รัดปากถุง ปากถุงเฮาก็ไปแขวนไว้เด้อจ้ะ เอาฟางเอาหยังแขวนไว้ รัดให้แน่นเด้อค่ะ มันบ่มีลมเลยก็เอาลมมันออกแล้วเฮาก็รัดเอาหัวมันพับลงในนี้จ้ะ แมงวันมันจังบ่เกาะ จ้ะ อันนี้เฮาก็ล้างน้ำก่อนเด้อจ้า ล้างน้ำปลาในจุกมันนี่แหละจ้ะ บ่อนเฮาจับ จ้า วิธีเก็บนะ ไปแขวนไว้ในที่มันสว่างสว่างแจ้งแจ้งจักหน่อย แต่อย่าให้โดนแดดเด้อจ้านี่ เฮาก็ห้อยแขวนไว้จ้า ในตู้กับข้าวเฮาก็ได้ แขวนไว้ในนี่แหละจ้า ที่มันแจ่มๆสว่างสว่างอย่าให้โดนแดดเด้อค่ะ โอ้ นี่เด้อจ้า ถ้าบ่กินน่ะ อย่าหั่นตะไคร้และมะเขือเหลืองบ่ต้องใส่จ้ะ ถ้าเฮาสิกินแล้วเฮาตักมาเทื่อละหน่อย แล้วมาแปลงเฮาสิกินประมาณใดเฮาก็ตักออกมา แปลงแล้วก็กินได้เลยจ้าบ่ต้องใส่น้ำมะนาวมันสิเปรี้ยวไปในตัวเด้อค่ะ เพื่อนบ้านนี่เพิ่นสิขายของนำกันจ้ะขายปลาส้มเพิ่นก็เฮ็ดกุ้งจ่อม เพิ่นขายปลาส้มอยู่ตลาดคลองเตยเด้อจ้ะ บัดนี้เพิ่นก็ให้สูตรมาสูตรเพื่อนอยู่บุรีรัมย์จ้ะ เพิ่นให้สูตรมาเมื่อก่อนน่ะแม่พรน่ะ4โล5โลแม่พรก็มาเฮ็ด กุ้งบ่เป็นเด้อจ้ากุ้งจ่อมนี่ ไปขายของนำกันเพิ่นขายปลาส้มจ้ะ บัดนี้เพิ่นเลยบอกสูตรมาจ้ะสูตรทั้งอันบุรีรัมย์นี่แหละ เพิ่นก็เลยให้สูตรมาแม่พรก็เลยมาเฮ็ดจ้า มาเฮ็ดก็เลยเป็นบัดนี้จ้ะเป็นลูกค้าก็ติดใจ เพิ่นขายปลาส้มน่ะเพิ่นขายดิบขายดีจ้ะเพิ่นก็ปลดเกษียณเพิ่นก็60 70เพิ่นก็เลยเลิก เพิ่นให้สูตรมานี่สูตรบุรีรัมย์แม่พรก็เลยมาเฮ็ด ก็เลยแซ่บมาเท่าทุกมื้อนี่จ้ะ โอ้ สมัยนั้นกิโลละ25 บาทจ้ะไปรับซื้อในขอบบ่อบ่อป่าเขาสอนขึ้นมาแล้วก็ไปรับซื้อ เที่ยงบ่ายโมงป้าพรก็ออกแล้วไปขายกุ้งทอด กุ้งจ่อม กุ้งเต้นสามอย่างจ้ะ ขายดิบขายดีไผก็คือเห็นแต่แม่ป้าพรป้าพร บัดนี้เฮ็ดมาได้9 ปี ก็เลยเลิกเลยจ้ะไปบ่ไหว พ่อใหญ่พ่อเวียงหันเพิ่นละอันนั่นเพิ่นละขับรถบ่ค่อยตาบ่ค่อยดีก็เลยเลิก เลยมาอยู่ต่างจังหวัดเด้อค่ะ มาอยู่นครพนมคือเก่า กลับบ้านเกิด บัดนี้ก็มาเฮ็ดกินสู่หมู่สู่ฝูงกิน เฮ็ดขายน่ะขายบ่ได้ค่ะ เพราะว่ากุ้งบ้านเฮาน่ะมันแพงแล้วเดี๋ยวนี้ อันนี้น่ะประมาณ 2 ขีดพุ้นเด้จ้ะ 2 ขีดนี่ก็ตีเป็นเงิน 100 บาทแล้วค่ะ เฮาเฮ็ดขายบ่ได้คือสมัยแต่กี้ นี่แหละจ้า หมักกุ้งสดๆ เด้อจ้า บ่ต้องไปนึ่ง บ่ต้องไปเฮ็ดให้กุ้งสุก บัดนี้นะล้างกุ้งให้สะอาดเด้อจ้า ปล่อยมันสะเด็ดน้ำ แล้วเฮาจั่งมาหมักน้ำปลากับข้าวคั่ว มีสามอย่างเด้อค่ะ มีข้าวเหนียวหนึ่ง และก็ข้าวคั่วและน้ำปลา อันนี้ว่าออกพรรษานี่สิหมักกุ้งนี่ ไปถวายยาคู เพื่อเพิ่นสิกินแซ่บคือเฮาว่า ที่เหลือเศษอาหารจากเพิ่นฉันแล้วเฮาก็เอามาสู่หมู่จ้ำแหละบัดนี้ หมู่ก็ว่าแซ่บ แซ่บ หรือว่าแซ่บกะดอกกะเดี้ย หรือว่าเขาย่องกินก็บ่จักดอกจ้า แม่นบ่มีใส่ปิ่นโต มื้อใดเพิ่นก็ถามหากันได้หมู่ก็เด้ กุ้งจ่อมเด้ กุ้งจ่อมป้าเด้ เพราะว่า ป้าก็เฮ็ดบ่ได้ และลางเทื่อก็ได้กุ้ง ลางเทื่อก็บ่ได้ค่ะ ไปซื้อเขามันก็แพงหลาย โลหนึ่งก็ 400-500 แล้วก็บ่กล้าซื้อเฮ็ดกินเด้อค่ะ แพงหลาย ถ้าไปกรุงเทพฯแล้วสิเฮ็ดมาฝากเพื่อนๆ ที่บ้านต่างจังหวัดอยู่จ้ะ สูตรกุ้งจ่อมน่ะอยู่บุรีรัมย์เด้อค่ะ หมู่เพิ่นเอาให้ เพื่อนๆ เพิ่นเอาให้ แล้วมาเฮ็ดอยู่นครพนมค่ะ จ้า ขอบคุณเด้อค่ะ ผู้ที่ให้สูตรกุ้งจ่อม ให้ป้าพรมาเฮ็ด ได้ผลดีจ้ะ สวัสดีเด้อค่ะ ทุกผู้ทุกคน